สวัสดีครับทุกท่านครับทาง JK Jackie Channel นะครับยังเป็นประเด็นที่คืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ เอาใจแฟนหงส์สักนิดหนึ่งครับเพราะมีประเด็นข่าวให้พูดถึงเยอะนะครับจากตัวเลขในการวิเคราะห์ จากทั้งสโมสรแล้วก็สื่อหลักๆของอังกฤษเนี่ยก็ยังทำเรื่องราวของเวียร์ตซ์ นักเตะค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูล และเป็นอันดับสองในพรีเมียร์ลีกนะครับเดี๋ยวจะมาติดตามการวิเคราะห์ในคลิปนี้ว่า มันอาจจะมีแผนระบบใหม่ที่อาร์เน สล็อตจะสร้างขึ้นมาให้ทุกคนเซอร์ไพรส์อีกนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราก็เคยเซอร์ไพรส์มาแล้วเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามได้ในคลิปนี้ครับ เริ่มต้นดูแลตัวเองด้วยตัวช่วยครบทุกช่วงเวลาชุดเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาปกติ สองพันสองร้อยหกสิบ บาทเฉพาะผู้สั่งซื้อ ไลน์ Official Account Dip ซี บี ดี by Jackie เท่านั้นนะครับส่วนอีกหนึ่งโปรสามแถมหนึ่งครับ ซี บี ดี Gummy สีเขียวสีเขียว ซี บี ดี Gummy สูตรภูมิคุ้มกันช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียดนะครับแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับสนับสนุน ซี บี ดี นะครับสารสกัดกัญชงจากธรรมชาติไม่ใช่ยาเสพติดมีประโยชน์ต่อร่างกายเท่ากับสนับสนุนช่อง JK Jackie Channel ด้วยนะครับจะทั้งสามผลิตภัณฑ์สี่ผลิตภัณฑ์ด้วย dipper ตัวนี้นะครับ dropper นะครับขออภัย dip dropper เป็น oil นะครับหรือว่าจะเป็นแพ็กเกจชุด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเพื่อดูแลตัวเองหรือจะสีเขียว gummies นะครับนี่สุดภูมิคุ้มกัน นะได้ทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ add ไลน์เข้าไปนะครับแล้วก็สั่งซื้อเพื่อสุขภาพของท่านตอนนี้ทุกคนนอนไม่ค่อยเป็นเวลานะครับตัวช่วยของทุกท่านช่วยได้จริงๆนะครับมาที่เรื่องของ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ ครับเมื่อวานนี้ก็ผมเนี่ยทำคลิปดักเอาไว้เพราะรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเปิดตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ย มันมาในช่วง สักตีสองตีสามบ้านเรานะ มีภาพถ่ายอะไรต่างๆซึ่ง เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสโมสรก็สัมภาษณ์มีคลิปอะไรออกต่างๆนะครับมากมายอ่าแต่ว่าก็ถือว่าทุกคนก็พอจะทราบทิศทางอยู่แล้วว่าเป็นอย่างไร แต่ประเด็นที่น่าสนใจครับเรื่องราวจากสโมสรลิเวอร์พูลเป็นเว็บไซต์ Official นะครับของลิเวอร์พูลเองบทสัมภาษณ์เนี่ยผมว่าหลายประเด็นเนี่ยทุกคนก็คงอยากจะรู้นะครับคำถามที่น่าสนใจนะครับทำไมเลือกลิเวอร์พูลนี่จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่นะครับซึ่งเวียสก็บอกว่า คิดว่ามันมาถึงจุดที่เขาจะต้องย้ายทีมนะครับ การตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นเพราะตัวเขามั่นใจกับสโมสรลิเวอร์พูล ใน การเป็นทีมฟุตบอล ประสบความสำเร็จด้วยนะครับแล้วจากการพูดคุยนะครับต่างๆกับทางริชาร์ดฮิวส์อาร์เน สล็อต ครอบครัวนะครับเขาบอกว่าจริงๆเนี่ย คุณพ่อคุณแม่นะครับก็สนับสนุนการตัดสินใจของเขานะครับเลือกในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดนะครับก็ เป็นแนวทางเดียวกันนะครับเมื่อดูจากสิ่งที่เขาได้พูดคุยกับสโมสรแล้วนะครับเขาประทับใจอะไรในตัวของอาร์เนอ สล็อต เขาบอกว่าได้พูดคุยกับอาร์เนอ สล็อต เรื่องของงานเรื่องของแท็กติกการเล่นนะครับอืม เขาบอกว่าจำได้เลยครั้งแรกนะครับ เอ่อ สล็อตพูดถึงเรื่องตำแหน่งการเล่นเลย นะครับใน first time เนี่ย ตำแหน่งที่ เขาอยากให้ฟลอเรียน เวียร์ตซ์เล่นนะแต่เขาไม่ได้บอกว่าตรงไหนนะแต่บอกอยากให้ฟลอเรียน เวียร์ตซ์เล่น นะแล้วก็บอกว่าเวียร์ตซ์เหมาะกับแท็กติกของเขาแน่อาร์เนอ สล็อตบอกแบบนั้นนะนี่เขาบอกการพูดคุยกับสล็อตนะครับ เออและแน่นอนเวียร์ตซ์คือนักเตะที่สล็อต ต้องการ เพื่อให้อยู่ในทีมโอ้โหแม่ แม่อันนี้พูดง่ายๆว่าการันตีตัวจริงนะถ้าพูดแบบนี้ใช่ไหมเออนี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าเขาได้พูดกับอาร์เนอ สล็อต อาร์เนอ สล็อตได้พูดกับเขาได้บอกกับเขาว่าคุณจะเล่นตรงไหนนะคุณคือนักเตะที่ผมต้องการอยากจะให้มาเล่นในระบบนี้คืออธิบายเลยนะครับไม่ได้พูดปากเปล่าไม่ได้พูดลอยๆพูดแล้วเอาให้เห็นภาพด้วยนะมี แผนภาพกราฟิก โอ้โหค่อนข้างละเอียดนะเออ เออ อะไรคือสิ่งที่ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์จะนำมาให้ทีมลิเวอร์พูลอันนี้น่าสนใจนะครับซึ่งหลายคนก็คงจะคาดกันไปต่างๆนานาจากการติดตามมานะแต่เวียร์ตซ์เองก็บอกว่า ผู้คนมากมายเนี่ยพูดว่าเขาเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์เกมรุก เขาบอกว่าก็หวังว่าจะนำสิ่งนี้เนี่ยมาสู่ทีมเรื่องของการแอสซิสต์เรื่องของการยิงประตู แต่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่า เขาจะต้องมาช่วยทีมแน่ๆนอกเหนือไปจากการเป็นนักเตะ ที่จะสร้างสรรค์เกมรุกก็คือการเล่นเกมรับครับเขาบอกงี้เลย ผมจะวิ่งช่วยทีม ว้านี่มันก็ตรงกับข้อมูลที่เราได้ทราบกันมานะฮะ เออภาษาอังกฤษเป็นไง เออเขาบอกว่า ภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆคนเยอรมนีก็เรียนภาษาอังกฤษอยู่แล้วพูดภาษาอังกฤษกันได้อยู่แล้วนะแต่เขาบอกว่าเจเรมี่ฟริมปงเนี่ยก็เป็นเพื่อนซี้ของเขาเนี่ยช่วยได้อ่า โอ้โหบอกเนี่ยช่วยแล้วมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในสนามเออเขาบอกว่า ก็ในห้องเปลี่ยนเครื่องตัวก็ฟริมปงกับเขาก็จะนั่งใกล้ๆกันนะครับแล้วก็จะนั่งแล้วก็จะพูดภาษาอังกฤษพยายามคุยภาษาอังกฤษกันนะ เขาบอกผมก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษได้คล่องหรือดีอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ตอนที่อยู่ด้วยกันที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยฟริมปงสอนภาษาอังกฤษเออเป็นคนสอนภาษาอังกฤษให้ก็พูดให้นะฮะนี่คือบทสัมภาษณ์คร่าวที่ผมคิดว่าน่าจะ น่าสนใจนะครับที่ สโมสรได้สัมภาษณ์นะเพราะฉะนั้นทราบไปแล้วนะฮะว่าเขาคุยกับอาร์เน สล็อตแบบไหนเรื่องของแท็กติกการเล่นครอบครัวการตัดสินใจมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาจะนำมา เป็นประโยชน์ให้กับทีมนะครับตอนนี้มาในเชิงวิเคราะห์กันบ้างตัวเลขน่าสนใจนะคุณผู้ชม ผมทำข้อมูลมาคร่าวๆนะเพราะว่า ตัวเลขเนี่ยมันมันชัดอยู่แล้ว จากหลายๆสื่อจากออปต้าจากนู่นจากนี่เอาอันตัวเลขแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ นับตั้งแต่สองพันยี่สิบครับตอนเขาอายุอายุสิบเจ็ดปีนะครับตั้งแต่เขาขึ้นมาเล่นบุนเดสลีกาสองพันยี่สิบก็ช่วงโควิดอ่ะเริ่มเริ่มจะ ปีเต็มๆของโควิดมาจนถึงปีนี้ก็ประมาณสี่ปีห้าปีเนี่ย ตัวเลขแอสซิสต์ของเขาเนี่ยเป็นรองแค่นักเตะสองคนนะครับ นะก็คือโทมัสมูลเลอร์กับทางด้านวิเชนโซกริโฟ โทมัสมูลเลอร์เนี่ยหกสิบสองแอสซิสต์ในสามร้อยสิบหกครั้งที่สร้างโอกาสจาก Open Play ครับนี่ดูจากตัวเลขที่ผมนำมาอ้างจาก บี บี ซี นะครับ ทางด้านกริโฟเนี่ยสี่สิบห้าครั้งสี่สิบห้าแอสซิสต์ก็คือสี่สิบห้าประตูจากหนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วก็มาฟลอเรนเวียสนะครับสี่สิบสี่ประตูจากสองร้อยห้าสิบสามมียูเรนบันโจชัวคิมมิชด้วยนะครับแต่เขาก็แซงรุ่นพี่ไปแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ เป็นตัวเลขที่ฟลอเรนเวียสจะนำมาช่วยคือพูดง่ายๆว่าจะมาเพิ่มยอดแอสซิสต์นะครับอย่าลืมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่กับแบ็กเจอร์เกนคล็อปอยู่กับแบ็กสองข้าง ตัวครอสได้ยอดแอสซิสต์ทั้งล็อบโบแล้วก็เทรนต์ซึ่ง สองคนนี้ก็น่าจะหมดรอบไปแล้วพูดตรงๆนะครับ วิธีการได้ประตูโมซาร่าอันนี้มาเพิ่มอยู่แล้วโมซาร่าเขามีส่วน ตอนนี้คุณก็จะมีฟลอเรนเวียสอีกคนนึงนะครับอ่าตัวเลขอ่า ตัวเลขต่อไปตำแหน่งการเล่น คุณผู้ชมนี่น่าสนใจนะหลายคนบอกว่าจะเป็นเบอร์สิบในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ใช่ไหม มิดฟิลด์คู่กลางเบอร์หกคู่ ผู้คนทุกคนพูดถึงแม็กก้ากาเฟนแบกและอาจจะเป็นโซวอสไลน์แล้วเบอร์สิบก็จะเป็นฟลอเรนเวียสอันนี้คือหนึ่งสูตร หนึ่งสูตรนะครับ อีกสูตรหนึ่งฟลอเรนเวียสเล่น false nine โซโบเล่นเบอร์สิบแม็กก้าเล่นเบอร์ หกคู่กับกาเฟนแบก อ่านั่นก็หมายความว่า เวียสจะได้เล่นกับ โซบอสไลน์ด้วยโซบอสไลน์จะเป็นเบอร์สิบเวียสจะเป็นเบอร์เก้า false nine นี่เป็นอีกตำแหน่งที่ชาบิอลอนโซเขาใช้อยู่หลายๆเกมในชุดแชมป์ไร้พ่ายครับตอนที่โบนิเฟสอะไรเขาเจ็บศูนย์หน้าเขาเจ็บนะศูนย์หน้าตัวเป้าเจ็บเขาปรับเป็น false nine ได้ อ่า false nine มีโอกาสนะเพราะเขาสามารถจะ drop ลงมาเล่นแบบบ๊อบบี้ฟิมิโนได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งสองสูตรแล้วนะที่อาร์เนอร์สล็อตจะใช้ หรือ เวียสเล่นเบอร์สิบ แม็กก้ากับโซบอสไลน์เล่นเบอร์แปดเบอร์หกคู่อ้าวแล้วกาเฟนแบกไปไหน กาเฟนแบกถอยมาเล่นเซนเตอร์ครับ ผมว่าสูตรนี้ มองข้ามไม่ได้ เพราะอาร์เน สล็อตเคยจับกราเฟนแบกจากเบอร์แปดมาเป็นเบอร์หก จนเราฮือฮากันเมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งเป็นสิ่งที่เจนคอปไม่ได้ทำแล้วในฤดูกาลที่แล้วหลายๆเกมกราเฟนแบก drop มาเล่นเซนเตอร์ในยามที่จะมีการปรับแก้เกมถอดเซนเตอร์ออกโกนาเต้ก็เคยถอดออก และโกนาเต้สัญญาเหลือสิบสองเดือนนะครับ มาร์คเกฮีถ้ามาอ่ะโอเค ถ้ามาได้นะครับ ลิเวอร์พูลขายยาเรลคอนซาให้กับเลเวอร์คูเซ่นได้มาร์คเกฮีมา อ่ะก็โอเค ก็อาจจะมั่นใจได้ว่ามีเซนเตอร์อาชีพใหม่คน มามีโกนาเต้เกฮีอ่ะถูกกราเฟนแบกก็ยังจะเป็นนักเตะที่จะต้องเล่นเบอร์หกเป็นหลักอยู่แล้วล่ะอ่าแต่ผมคิดว่าในสูตรเนี้ยมันก็มีความเป็นไปได้ อย่างสมมุติว่าเกมบางเกมที่ต้องการ แนวรุกแบบทะลุทะลวง คุณผู้ชม ใส่ทั้งเวสใส่ทั้งเอ่อ อะไรอะโซบอสไลน์ลงไปอ่า แม็กก้าอีกคนหนึ่ง ข้างหน้าก็มีทั้งโชต้ามี ทั้งถ้ายังไม่ขายครับทั้งดีอาร์สแล้วก็กักโปนะครับดาวิดนูนเยสเขาก็คาดว่าจะน่าจะต้องไปแหละนะเพราะเวสเป็นนักเตะโควต้าต่างชาติแล้วมาก็ต้องผ่องถ่ายออกไปล็อบโบออกไปใช่ไหมอ่ามันก็ประมาณนี้ผมว่าเอาหลักๆเลยนะ เบอร์เก้า false nine กับเบอร์สิบคราวนี้คนที่จะเดือดร้อนนะครับก็คือโซบอสไลน์ อ่าโซบอสไลน์ อาจจะเป็นไปได้ว่าโซบอสไลน์อาจจะต้องเล่นคู่กับแม็กก้าบ้าง นะแล้วก็กราเฟนแบกอาจจะต้องพักบ้าง เวสเล่นเบอร์สิบก็ได้หรือถ้าเวสเล่น false nine โซบอสโซบอสไลน์เล่นเบอร์สิบนะก็ประมาณนี้ผมว่า มัน <coughs> มันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นสำหรับ แท็กติกในฤดูกาลหน้าของอาร์เน สล็อตที่จะมาถึงอ่า ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของเอ่อ ทำไมลิเวอร์พูลต้องซื้อนะ มีการทำตัวเลขมานิดหนึ่งบอกว่านักเตะที่แพงที่สุดตอนนี้คือหนึ่งร้อยเจ็ดล้านปอนด์ค่าตัวล้วนๆนะเอนโซ เฟร์นันเดสของเชลซี เอ่อฟลอเรนเวียสแพงกว่าเอ่อมอยเซสไกเซโดในในกราฟิกที่ขึ้นเนี่ยก็คือ มูลค่า add-on ร้อยเท่ากันแต่ว่าไกเซโดเนี่ยเป็นสิบห้าล้านปอนด์ add-on แต่ว่าเวียสสิบหกแล้วก็เดแคลนไรซ์หนึ่งร้อยบวกห้า ห้าล้านปอนด์แล้วก็แน่นอน Jackie กรีลิชหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับอันนี้คือ ตัวเลขที่เขาบอกว่าสูงสุดทำไมต้องทุ่ม มันมีหลายปัจจัยเพราะว่าหลายทีมเนี่ยทุ่มซื้อไปแล้วแมนซิตี้ทำก่อนเลยเห็นไหมเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเชลซีตามมานะครับ หลายทีมก็พร้อมแล้วเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลก็ต้องจัดการแล้วลิเวอร์พูลไม่ได้ใช้เงินมาในช่วงที่ผ่านมาปีสองปีไม่ได้ทุ่ม แต่ตอนนี้การแข่งขันมันสูงขึ้นแล้วเรื่องสภาพการเงินสภาพคล่องลิเวอร์พูลเนี่ยมีค่อนข้างสูงเพราะผลประกอบการ revenue ลิเวอร์พูลเนี่ยมีตัวเลขขาดทุนก็จริงนะครับแต่ว่าผลประกอบการของลิเวอร์พูลเนี่ยรายได้เนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นรายได้มันเยอะขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเพิ่มทุน ลงทุนได้นะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับปิดท้ายด้วยมิลอสเคอร์เคสไม่น่ามีปัญหานะครับ สี่สิบ ล้านปอนด์เพราะว่าบอร์นมัธไปซื้อแบ็กซ้ายจากแลนส์ก็คืออาเดรียนทรุฟเฟิร์ดมาแล้ว ก็รอกันตอนนี้ตกลงแล้วลิเวอร์พูลโอเค ก็เหลือกับอย่างที่ว่าขั้นตอนต่างๆ เล็กน้อยแล้วก็การตรวจร่างกายแล้วก็ ชูเสื้ออะไรต่างๆ นี่ยังเป็นเสื้อเก่าอยู่วันวันที่ หนึ่ง สิงหาคมก็เดี๋ยวคงทราบเรื่องเบอร์อย่างที่บอกไปเมื่อวานนะสโมสรยืนยันแล้วนะครับว่า ในช่วง pre-season นี่แหละ หลังจากเนี้ยผมว่าน่าจะเป็น น่าจะสักหนึ่งสิงหานะหรือไม่ก็ก่อนหน้านั้น เพราะอย่าลืมว่า ลิเวอร์พูลก็จะต้องมา pre-season ที่ฮ่องกงแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะครับอืม นะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องราวในวันนี้ยังอยู่กับ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์นะครับอย่าลืมสนับสนุน ซี บี ดี เท่ากับสนับสนุนช่อง JK Jackie Channel วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ